ลึกๆแล้วเขากลัวว่าคุณจะหายไปจากชีวิตเขาไหม ขอเช็คเป็นลัคนาราศีกันก่อนดีกว่าเนาะอาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขาก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ขอดูลัคนาราศีกันก่อน กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ พิจิกค่ะ มีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีเมษ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ราศีตุลสัก2ใบแล้วกัน คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง บรรยากาศในความสัมพันธ์ในตอนนี้ หากบรรยากาศในความสัมพันธ์ตรงไปฟังกันต่อนะจ๊ะโอเค บรรยากาศในความสัมพันธ์ คุณทั้งคู่อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการดูใจกัน อยู่ในช่วงเวลาของการ บางคู่นะเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคู่นี่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับบางคู่อาจจะยังอยู่ในสถานะที่ กำลังคุยกันอยู่ หรือว่ากำลังคบกันอยู่ก็ได้เหมือนกัน บรรยากาศในความสัมพันธ์ในตอนนี้ คุณ hard work อะคุณ take action เยอะมาก คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความต่างอะไรบางอย่าง รักต่างวัยก็ได้ หรือว่าอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน ความคิดทัศนคติค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างเงี้ยก็ได้ เขาอาจจะใจร้อนมากๆ คุณอาจจะใจเย็นมากๆ หรือว่าพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ คุณอาจจะใจร้อนมากๆ หรือเขาอาจจะใจเย็นสุดขั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วเป็นอย่างไรอีกขออีกสัก3ใบนะ เช็คพลังงานนะคะ มีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคุณสักเท่าไหร่เลย แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอดทนอ่ะ ตอนนี้คุณเหงามากๆเลย การที่มีเขาแล้วมันเหงาขนาดนี้เลยเหรอ แล้วแบบ ทำไมการที่ทะเลาะกันแบบเนี้ยเขาไม่มาง้อเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะกำลังรอให้เขาง้อหรือว่าอยู่ในสถานการณ์อยู่ในเวลาของคนที่กำลังแบบ หยุดพักกันอยู่หรือว่าถอยกันคนละก้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเขาคนนั้นเนี่ยเขากลัวว่าคุณจะหายไปจากชีวิตเขาไหม เขากลัวว่าคุณจะหายไปจากชีวิตเขาไหมคะ The Fool ถามว่ามีความกลัวไหม ไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาเองแอบกังวลเหมือนกันว่าถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขา เขาจะเป็นยังไงอะเขาจะทำยังไงต่อ เขาจะสามารถง้อคุณให้คุณกลับมาคืนดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแล้วคำถามที่ถามว่าถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขาเนี่ยเขามีความกลัวหรือว่ามีความกังวลไหมใช่ค่ะ เขามีความกังวล เขามีความกลัว เขารู้สึกว่าเขาจะสามารถจัดการอะไรหลาย ๆ อย่าง สามารถจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ไหม จะสามารถง้อขอคืนดีคุณได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในตอนนี้ถ้าหากใครเนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ย ขอดูกันหน่อยว่าหลังจากนี้เขาจะมาง้อไหม สามดาบ ไพ่ที่ขึ้นมาความสัมพันธ์นี้ยังตัดกันไม่ขาด ส่วนในเรื่องของการง้อเขารู้สึกว่าอยากให้บทเรียนคุณสักนิดนึง บางครั้งคุณเอาแต่ใจเกินไป บางครั้งอ่ะเขาอ่ะตามใจคุณเยอะจนเกินไป แต่ถามว่าเขาจะง้อไหม เขาจะง้อค่ะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ในตอนนี้ เขาอยากให้คุณได้กลับไปคิดหรือกลับไปตกตะกอนอะไรบางอย่างก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะง้อ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น รอให้คุณใจเย็นมากขึ้น หรือว่าตัวเขาใจเย็นมากขึ้น เดี๋ยวเขาก็จะ take action เดี๋ยวเขาก็จะพยายามกลับมาง้อ หรือเขาก็จะทำให้คุณหายโกรธเองนั่นแหละค่ะ